เอื้อย เอื้อยยังจำได้บ่เบอร์น้องหั่นน่ะเห็นบ่น่ะอยู่ข้างล่างหั่นน่ะ มันยังเฝ้ารอเอื้อยอยู่เด้อ เอื้อยยังสำบายดีบ่เอื้อยตั้งแต่ปาน้องไปมีผัวใหม่ หนทางใจเอื้อยเจ้าจบสิ้นน้องวินควงเป็นห่วงเอื้อยคือเก่าเด้อ อยากสิพบอยากสิเจออยากสิพ้อย่านได้น้อผัวเอื้อยสิว่า เพียงอาสาว่าได้รับรู้หูข่าวบ้างก็วางใจละละเอื้อย แม่นว่าฝันทางไกลกับหวนสั่นความสัมพันธ์สิเหินห่าง น้องสิขอวางคำฮักเอื้อยเอาใจช่วยด้วยความห่วงใยคือเก่าเด้อเอื้อย แม่นว่าเอื้อยฮักผัวเอื้อยน้องก็ยอมได้คือเก่านั่นล่ะพร้อมดีใจถ้าเอื้อยชมชื่น ถึงแม้นว่าสิฝืนใจน้องอยู่บ้างเพื่อทางเอื้อยได้ดังหวังน้องก็ยอม เอื้อย เบอร์เก่ายังเปิดไว้ท่าทุกอาสาพร้อมสีซอย ยังถ้าค่อยฟังเสียงเอื้อยเบอร์เก่า ข้างล่างนะเด้อเอื้อย ข้างล่างกันนะ
เด้อน้องขอเป็นแรงใจ ให้